ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เราพามาดูงาน ที่ ให้ช่าง มงคลนะครับ หรือว่าช่างตุ้ยทำนะครับ โรงรถ ก็ ลักษณะบ้านก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ระเบียงหน้าบ้าน แต่เสียอย่างเดียวตอนเช้าเนี่ย แดดจะจ้ามาหน้าบ้านหน่อยครับ นั่งเล่นหน้าบ้านก็ร้อนนิดหน่อยต้องหาอะไรมาบังข้างหน้าหน่อย นี่จะเป็น นี่ครับ ข้างบ้าน ภาพโดยรวม เดี๋ยวพามาดู ข้างในตัวบ้านนะครับ ตอนนี้เจ้าของเขาได้สร้าง ไว้ให้คุณตานะครับ เป็นตัวบ้านตัวไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระเบื้องเนี่ย ลายนี้นะสวย สวย ครัวครับช่วงนี้ เป็นห้องครัว ส่วนปลั๊กไฟนี่ เยอะครับ ปลั๊ก ฝั่งนู้นก็ปลั๊ก ฝั่งนี้ก็ปลั๊ก ตัวนี้ก็ปลั๊ก นี่ก็ปลั๊กไว้เสียบทีวีนะครับ นี่ ในบ้าน ก็ โอ้โถงดีครับ บ้านกว้าง เจ็ดยาวสิบเอ็ด มาดูในห้องโอ้ ก็พอดีนะครับ ตัวบ้าน ตัวห้องนอนก็ พอดีเลย ไม่ถือว่าเล็กไม่ถือว่าใหญ่ ปานกลาง มาดูห้องอีกห้องหนึ่ง ห้องสอง อืม ครับเผื่อ เผื่อไปเองเลย โอเค ห้องโถงใหญ่ ลายนี้ก็ สวยดีครับ แต่หน้าบ้านนี่ ตอนเช้า จะร้อนหน่อย อันนี้บ้านก็จะ ประมาณนี้นะครับ ลงรถ ก็ถือว่า ได้ดีอยู่ ค่าแรงก็ ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ บ้านก็จะโทนประมาณนี้ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กด ถูกใจป๊ายันด้วยนะครับ สวัสดีครับ